นักศึกษาน้องๆหนูๆนะครับอยากได้รถอีโก้คาร์ราคาผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทนะมาเอากับเซลฟิลนะเดี๋ยวเซลฟิลจัดให้ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมีอะไรดีๆให้ดูไปกันครับ สวัสดีครับมาพบกับเซลฟิลเช่นเคยนะครับผมอ่ะวันนี้นะพาไปชมนะครับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมรอๆเลยคันนี้นะสาวๆหนูๆนะครับเตรียมดูได้เลยนะครับผมอ่ะมามาคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะสีขาวสวยๆไม่หมวยอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าคันนี้บอกเลยว่าเป็นทรงสปอร์ตหล่อๆเลยทำอะไรบ้างเดี๋ยวฟิวพาไปชมคันนี้นะครับได้กระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมหล่อๆอย่างนี้เลยเป็นโลโก้มิตซูบิชินะครับอ่ะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนนะคันนี้โคมไฟหน้าขนาดใหญ่อ่าจัดมาให้แล้วไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวไฟตัดหมอกมีให้แล้วตัวนี้เป็นไฟ daytime นะครับส่องสว่างในตอนกลางวันนะแล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับผมจัดให้เลยรอบคันนะครับอ่ายางคันนี้นะครับผมให้ล้อแม็กมาเลยนะคันนี้จากโรงงานเลยนะครับแม็กอลอยเนาะยาง หนึ่งแปดห้าทับห้า อาร์ สิบห้า ยางเหลือๆเลยนะครับสวยๆเลยไฟนะครับกระจกมองข้างติดกับตัวไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับทรงสปอร์ตแน่นอนนะครับผมอ่าคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะคันนี้อ่า มาดูครับมาดูรอบๆคันนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยไฟเบรกลูกที่สามกล้องถอยตัวนี้ก็จะเป็นตัดโครเมียมให้มันสปอร์ตหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็มาพร้อมกับไฟหลังนะครับขนาดใหญ่นะครับส่องสว่างได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับอ่าไฟทับทิมด้านล่างนะครับคู่คู่คู่ล่างนะมาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังให้เรียบร้อยอ่าตัวนี้นะเป็นเสาอากาศนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นคลิปฉามเลยหล่อๆนะครับเป็นทรงสปอร์ตไปเลยนะครับผมมาดูรอบๆคันของเขานะครับสรีระของเขาคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยราคาคันนี้นะผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทราคาเดี๋ยวว้าวแน่นอนครับไปฟังท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในว่าเป็นยังไงกันบ้างไปกันครับวัยรุ่นครับมาอยู่ที่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคัน Mitsubishi Attrage นะครับผมคันนี้ได้กุญแจเป็นแบบระบบ keyless นะครับผมมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะครับผมอ่าคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ระบบพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตในหล่อๆสามก้านเลยนะครับมิตซูบิชิเนาะแล้วก็กระจกนะครับมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็กระจกของอ่าฝั่งคนขับนะครับออโต้นะครับรอบคันก็เป็นออโต้หมดเลยนะครับผมอ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับเท่านั้นนะครับผมอ่าถือว่าไมล์น้อยมากๆมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับเครื่องเสียงนะครับต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคันนี้ระบบแอร์นะครับผมเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมมาปรับออโต้ได้นะครับผมคันนี้นะให้มาเลยนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีเกียร์สปอร์ตด้วยนะครับผมอ่าไว้เร่งแซงเนาะนะครับ ระบบเบรกนะครับแบบ manual นะครับคันนี้ ถุงลมนิรภัยนะครับให้มาสองจุดนะครับแอร์แบ็กนะครับผมคู่หน้านะครับผมแล้วก็เบาะผ้านะครับผมจากโรงงานเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับผมอ่าคันนี้นะสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะครับผมบันทึกนะครับผมให้มานะครับคันนี้นะอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับไปครับ มาอยู่ที่ด้านหลังของตัวรถของเขานะครับผมคันนี้นะครับอ่าบอกเลยนะคันนี้นี่มีที่วางแขนด้วยนะครับใส่แก้วน้ำดูหล่อๆเก๋ๆเลยครับกว้างขวางมากเลยครับคันนี้บอกเลยนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับราคาบอกเลยว่าอืมเดี๋ยวฟังท้ายคลิปดีกว่าแต่ว่าผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้เนี่ยมีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมนะครับผมฟิวรับประกันเลยคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่านี่ครับมาดูครับโครงสร้างหลักเม็ดอาร์คนะครับทุกจุดเดิมนะครับผมอ่าฝาโปรงฝาประตูข้างนะครับพวกวัดลมยางนะครับมอกอะไรยังอยู่ครบนะครับผมอ่าสติกเกอร์ด้านข้างนะครับผมอ่านะครับอ่ามาดูครับเสาบีนะครับผมเดิมๆเลยนะครับตากล้องพาลูกค้าดูเลยนะครับผมผมรับประกันเลยว่าคันนี้นะครับได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมอ่าไปดูที่ด้านหลังของเขานะครับผมกว้างขวางมากเลยครับที่เก็บสัมภาระนะใส่กระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบเลยนะครับผมผมอ่ะบอกเลยรับประกันเลยโครงสร้างหลักของเขาเนี่ยเดิมนะครับผมอ่านี่ครับอ่าเดิมๆไม่มีสนิมเลยนะครับผมคันนี้มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผมอ่ะโครงสร้างหลักเดิมทั้งคันรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับมาฝั่งผู้โดยสารด้านข้างบ้างนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะครับเซลฟิลจัดให้นะครับคันนี้บอกเลยใครได้ไปไม่มีผิดหวังนะอ่านี่ครับนี่เดิมๆเลยนะครับผมเรารับประกันนะครับจากศูนย์ Nissan ของเราเลยนะครับผมอ่านี่รับประกันจากศูนย์ Nissan เลยนะครับผมมือหนึ่งนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะถ้าตรวจเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้มันเครื่องยนต์เท่าไหร่ไปกันดูกันครับ มาครับผมมาดูที่ห้องเครื่องของเขานะครับผมคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคันนี้นะเครื่องมัน หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับสามสูบนะครับแถวเรียงนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นเครื่องเบนซินเนาะเติม อี สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับผมมาดูที่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดน็อตนะฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็ที่กันความร้อนนะครับผมอ่านะครับมอกองอยู่ครบนะครับผมคันนี้คานหน้าอะไรเดิมทุกอย่างนะครับเสียงเงียบๆเลยคันนี้อ่ะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเดิมนะครับไปติดเสียงแตรมาเดี๋ยวผมบีบให้ดูแล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ด้วยอ่ะเดี๋ยวบีบแตรให้ดูครับผมฟังเสียงนะครับผมอ่า อ่าลูกค้าครับใส่แตรมาแบบเสียงแบบสปอร์ตนะครับผมทรงสปอร์ตนะผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมฟังราคาแล้วจะอึ้งนะครับผมรถปีสิบห้านะครับผมคันนี้ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส เกียร์ออโต้ปีสิบห้านะครับผมคันนี้สีขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ราคาหน้าร้านนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ซื้อในไลฟ์นี้นะฟิวจัดให้เลยนะครับราคานี้ราคาเดียวนะห้ามต่อนะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมจัดไปให้เลยครับลูกค้าแล้วก็ฟรีประกันภัยให้นะครับผมคันนี้นะค่างวดเพียง สามพัน กว่าบาทนะครับนักศึกษานะครับหรือว่าคุณพ่อที่เข้ามาดูนะครับที่เห็นนะครับผมก็สามารถซื้อให้ลูกไปเรียนได้นะครับขับไปเรียนได้ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากคันนี้เป็นรถอีโก้คาร์ที่ทรงสปอร์ตนะครับผมแล้วก็มีเสน่ห์มากๆคันนี้นะครับผมใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับผมใครอยากได้ก็สามารถนะครับติดต่อมาหาฟิวได้นะครับผม ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า นะครับผมโทรหาฟิวเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ด้านบนนี้ด้านล่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามเข้าไปใน Facebook Fanpage YouTube TikTok นะครับผมอ่ากดทุกอย่างที่มีนะครับที่ขวางหน้านะครับผมอ่าแล้วก็วันนี้ฟิวก็พามาชมเจ้าคันนี้ที่เข้าใหม่มานะครับผมบอกเลยว่าตั้งขายไม่นานนะครับใครเห็นใครชอบก็สามารถจองออนไลน์ได้นะครับผมหรือโทรหาฟิวได้นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเจ้าคันนี้คันหน้าจะเป็นคันไหนติดตามฟิวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับ
ดีออโต้